ต้องเข้าใจเขาเข้าใจเขามารู้แปลว่าเข้าใจกันแหละกันโอเคไหมครับ รู้เขารู้เราแต่ไม่เข้าใจกันและกันมันก็เป็นโทษเข้าใจเขาเข้าใจเรา นะ ชีวิตมนุษย์มันต้องการอาหารที่อยู่อาศัย ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ไม่ต้องมาเข้ายารักษาโรคแล้วมันตกเทรนแล้วก็ไง ยารักษาโรคมันไม่ใช่แล้วยาเคมีมันเป็นพิษ เข้าใจอย่าง ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะใช่ไหมอย่างมันต้องบอกอาหารรักษาตัวเราเช่นอากาศเป็นยารักษาตัวเราน้ำเป็นยารักษาตัวเราพืชและผลไม้เป็นยารักษาตัวเราสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยกุ้งหอยปูปลาล้วนทั้งเขียดจนาดักแด้ล้วนแต่เป็นยารักษาตัวเรารักษาตัวเรารักษาตัวเราทั้งสิ้นเขียนเอาไว้ข้างฝา เคมีทั้งหมดเป็นพิษใครบอกว่าเคมีเป็นยาความภาษาก็สอบปากมาด้วยนะ คำพวกนี้ลุงพูดมาเกินกว่า20 ปีนะรู้พูดผ่านสื่อไม่ใช่เฮาที่บ้านอย่างเดียวนะเอา <laughs> ทำรายการวิทยุ AM 540 ตั้งแต่ปี 40 เพิ่งหยุดมานี่ปี 62 นี่เองไม่ใช่เหรอ